ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ได้อัด vlog มาให้ทุกคนได้ดูนะคะ เดี๋ยวต้องตามมาดูนะคะว่าแนนไปเที่ยวไหนบ้าง ตามมาเลย ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่มารีน่าซีวิวบางแสนนะคะ เป็นร้านคาเฟ่น่ารักมากเลย แล้วก็เป็นแบบว่าโรงแรมนะคะ จะมีโรงแรมอยู่ด้านบนนะคะ เสียงรถดังมาก โอเค รถไปละ พูดได้ละ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้นะคะ แนนก็อยากจะพาทุกคนมาอยู่กับแนนนะคะ ว่าแบบแนนไปทำอะไรบ้างนะคะ มา Bangsaen คราวนี้นะคะ เดี๋ยวแนนก็จะพาทุกคนอยู่กับแนนไปตลอดทั้งทริปเลยนะคะ แล้วก็มีทริคเล็กๆน้อยๆจากคลิปนี้ด้วยก็คือว่ามีคนถามแนนมาเยอะมากมากแบบมากๆๆเลยนะคะว่าแนนมีทริคในการถ่ายรูปยังไงนะคะว่าเออแนนโพสท่ายังไงตั้งกล้องยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแนนก็จะถ่ายมาให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าแนนมีเคล็ดลับหรือมีทริคยังไงนะคะ ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลย แนนก็จะมาเดินหาอะไรกินกันนะคะ ตอนนี้อยากกินปลาหมึกย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินหาร้านนะคะ จริงๆร้านมันอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเลย ฝนก็เริ่มตกแล้วด้วย เดี๋ยวเราต้องรีบหาแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ได้ร้านปลาหมึกย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเอ่อรอพี่เขาย่างอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ได้มาแล้ว เดินถือกล้องเองนะคะ แล้วก็ต้องถือปลาหมึกด้วย แล้วก็มีกระเป๋าอีก โอ้โอ้โอ้ยขออนุญาต นี่นะคะ เราก็จะมากินให้ดูกันหนึ่งกลุ่มนะคะว่าอร่อยไหม นี่เลย อืม อืม อร่อยมาก
A few moments later.
ค่ะแนนก็จะมาสอนถ่ายรูปอาหารเก๋ๆนะคะ เริ่มต้นจากเราต้องขึ้นยืนนะคะ แล้วก็ อยู่อย่างนี้ เราเห็นรูปในกล้องหน่อย เราต้องกางแบบ สี่สิบห้า องศาประมาณนี้ หรือไม่ก็แบบ มุมแบบซูมแบบ โอเคเรียบร้อยค่ะ
ทริคแรกของการถ่ายรูปของแนนก็คือว่าแนนก็จะเก๊กท่าไปเลยนะคะ มุมโปรดที่เราชอบแล้วก็ให้ตากล้องกดรัวๆไปเลยจ้า
แล้วค่ะ
รูปที่ได้ก็จะออกมาเก๋ๆประมาณนี้เลยค่ะ
อยู่กันที่มารีน่าซีวิวบางแสนนะคะ ห้องคือแบบเก๋มากเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็คืออยู่ในแบบ มุมที่แบบเป็นมุมมหาชนของทุกคนนะคะ ใครมาก็คือต้องถ่ายนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแนนอยู่กับแบบเป็นผู้จัดการของที่นี่เลยค่ะ บริการดีมาก น่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ว่าแบบจะสวยแค่ไหนตามมาเลย
Got so tired of waiting.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมากินร้านแอดซีฟู้ดกันนะคะ เพื่อนแนะนำมาอีกแล้วนะคะ วิวดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าข้างหลังเป็นทะเล ปลาอินทรีตัวใหญ่มาก ทริปนี้เป็นทริปกินก็คือ ถ่ายตอนกินเยอะมาก
ส่วนทริคนี้นะคะ เพียงแค่เราหันหน้าเข้าหาแดดแต่ background ต้องตัดกับสีเสื้อผ้าที่เราใส่นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปเก๋ๆมาลง story ไอ จี แล้วค่ะ
A few moments later.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะแนนอยู่ที่ซีฟู้ดคลับบางแสนนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะ แต่ว่าจะมาถ่ายรูปกับชิงช้าเก๋ๆนะคะ ตัดภาพไปที่ชิงช้า คือชิงช้าจมน้ำ อดถ่ายรูปกับชิงช้าเลยอะ เศร้ามากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอารูปตรงอื่นแทนนะคะ มาตามมา
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
You and I, we
A few moments later.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะแนนก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าวะมาจาก Bangsaen เลยค่ะเพราะว่าแบบเหนื่อยมากไม่ได้อัดคลิประหว่างทางอะไรให้ทุกคนดูเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะอัดมาให้ดูเยอะๆกว่านี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะใครที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done.